โอ้โหฮะดูดอกปีบฮะสวยงามมากๆเลยฮะ กลิ่นหอมเลยฮะ นี่น้าเล็กอยู่บนชั้นสองนะเนี่ย นะ อยู่ตรงบริเวณดอกเขาพอดีฮะสวยงามอ่ะ นี่ ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ทั้งสวยงามทั้งหอมแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย ดอกปีบหรือว่าดอกกาสะลอง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆนะ วันนี้ ดอกปีบฮะ กำลังบานนะ เนี่ยสวยงามมากๆเลยอยู่บนชั้นสองเนี่ย นี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นสมุนไพรฮะ ใช้บำรุงหัวใจฮะ แล้วก็ ยังใช้ในการรักษาพวก ริดสีดวงจมูกด้วยนะหรือเป็นไซนัสหวัดเรื้อรังเนี่ย สวยงามมากๆนะฮะ
บนชั้นสองนี่ก็
กลิ่นหอมด้วยเนี่ยอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าสวยงามนะฮะเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย ดูดอกฮะย้อยเป็นพวงสวยๆเลย ห้อยสวยเหมือนโคมไฟเลยฮะ สวยจริงๆเลยก็พาชมทุกมุมฮะนะ พาเลาะชมดอกไม้ในสวนของเรานะเนี่ย เป็นดอกปีบฮะ หรือว่าดอกกาสะลอง ก็บานให้ชมกันทั้งปีฮะที่นี่ เดินผ่านบนชั้นสองในกลิ่นหอมชื่นใจจริงๆฮะ ดอกก็มีร่วงหล่นลงบนหลังคาเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ